สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟิล์มจากสยามโกมินอีกครั้งแล้วนะคะ สยามโกมินนำความสุขสู่ทุกครอบครัว สินค้าที่ฟิล์มจะนำเสนอในคลิปนี้นะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศจาก toshiba ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าอากาศในทุกวันนี้ดูเหมือนจะแย่ลงขึ้นทุกทีใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะปัญหาด้านมลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นควันไฟ ก๊าซพิษจากโรงงาน หรือแม้แต่ฝุ่น PM 2.5 ซึ่งอากาศเนี่ยเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องฟอกอากาศค่ะ เครื่องฟอกอากาศจาก toshiba นะคะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99% และสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ไปจนถึง PM 2.5 เลยค่ะ โดยรุ่นที่ฟิล์มจะนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้เลย รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น CAF-H20 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับพื้นที่ห้องขนาด 24 ตารางเมตร สามารถกรองฝุ่นในห้องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะกำลังไฟสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 60 วัตต์ค่ะ อัตราการสร้างอากาศบริสุทธิ์ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ตัวเครื่องนะคะมีน้ำหนัก 5.7 กิโลกรัม ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น CAF-H50 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับพื้นที่ห้อง 60 ตารางเมตร มีระบบฟอกอากาศแบบ 360 องศาค่ะ มาพร้อมหน้าจอ LED นะคะ ตัวนี้ที่จะแสดงค่ามลพิษทางอากาศ กำลังไฟสูงสุดของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 45 วัตต์ค่ะ แล้วก็อัตราการสร้างอากาศบริสุทธิ์นะคะ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนัก 10 กิโลกรัม ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ 4 ระดับค่ะ และสามารถตั้งเวลาได้ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง และ 8 ชั่วโมงค่ะ และช่วงนี้นะคะ ทางสยามโกมินของเรากำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้ตัวนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 8,990 บาท ช่วงนี้นะคะก็จะลดเหลือแค่เพียง 5,990 บาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 9,990 บาท ช่วงนี้นะคะก็จะลดเหลือแค่เพียง 7,490 บาท เอาเป็นว่านะคะถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย และคลิปหน้านะคะจะเป็นสินค้าตัวไหนอีก อย่าลืมไปติดตามได้ที่ทางเพจของสยามโกมินนะคะ และคลิปนี้นะคะฟิล์มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ